นางร้ายดังสารภาพ เข็ดความรักแต่วันนี้ได้เพื่อนมาเป็นสามี ข้ามเฟรนด์โซนมาเป็นคู่ชีวิต อีกหนึ่ง นางเอกนางร้ายที่ชีวิตดีๆครอบครัวอบอุ่น แล้วสำหรับแป้งอรจิราและสามี นักธุรกิจไฮโซไลโอเนล ลี โดยหลายคนก็อยากรู้เส้นทางความรักของทั้งคู่ ซึ่งสาวแป้งได้เปิดใจเล่าผ่านรายการคนอวดผัวบอกว่า สามีคนปัจจุบันเป็นเพื่อนกันมาก่อนค่ะ เป็นเพื่อนกันจริงๆ แล้วก็เปลี่ยนความสัมพันธ์เป็นแฟนกัน ในช่วงโควิดไปไหนไม่ได้เหงาๆ คนนี้เป็นคนสิงคโปร์ แต่ทำงานที่เมืองไทยช่วงโควิดที่ว่าทำให้พัฒนาความสัมพันธ์คือ ตอนนั้นเป็นจังหวะที่ตนเลิกกับแฟนจะแต่งงานแล้วแหละ แต่มันไม่เวิร์ก ไปต่อไม่ได้ เหมือนตอนหลังๆเริ่มมีสัญญาณว่าเอ๊ะอะไรมากกว่าเพื่อนหรือเปล่า เขาชวนเราไปกินกาแฟชวนไปคนเดียวก็แปลกใจ ชวนเราคนเดียวเอาจริงคือเข็ด แบบตอนนี้อยากอยู่คนเดียวอยากพักไม่พร้อมมีใคร สามีคนนี้ก็ชวนออกพบกันบ่อยขึ้นก็แทรกซึมไม่รู้ตัว เริ่มมาแบบ ฉันจะซื้อแหวนให้เธอนะ คือก่อนหน้านี้เคยคุยกันว่าไม่คิดจะแต่งงานอีก เพราะแต่งมาแล้วก็อยู่แบบนี้แหละ แต่ยังไงก็ยังซื้อแหวนให้อยู่ค่อยๆพัฒนา จนวันเกิดเราชวนเพื่อนสนิทเราไปด้วย เขาจัดสถานที่เตรียมกับทุกคน เขาก็ให้แหวนเพชรเป็นของขวัญก็ตั้งใจว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป